ในคืนที่ไฟสลัวเสียงเพลงเบาๆเคล้ากับรอยยิ้มของชีวิต เรานั่งตรงนี้ที่เจ้าเนยสเต็กย่าง สเต็กเนื้อชุ่มฉ่ำเสิร์ฟพร้อมบรอกโคลีและมะเขือเทศราดด้วยซอสรสเข้มข้นกลมกล่อม ไก่ chicken สเต็กหมูคุโรบุตะสเต็กหรือสเต็กปลาดอลลี่ซอสกระเทียมหอมกรุ่น
ทุกคำที่กินเหมือนเก็บทุกความรู้สึกดีๆเอาไว้
จันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงลดทันที 50% จาก 299 บาท เหลือเพียง 149 บาท เพราะที่นี่ย่างด้วยใจ เสิร์ฟด้วยรส แวะมาสัมผัสความอร่อยได้ที่ เจ้าเนยสเต็กย่าง สเต็กย่างอำเภอตาชี จังหวัดนครสวรรค์ ติดตามเมนูและโปรโมชั่นได้ทาง Facebook และ LINE โปรโมชั่นตั้งแต่ 5 สิงหาคม ถึง 5 กันยายน 2568 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด เจ้าเนยสเต็กย่าง ย่างด้วยใจ เสิร์ฟด้วยรส